อ่ะน้องใหม่ค่ะพี่ขอพี่หนุ่มขอก่อนหนึ่งสองสาม
ครับ
โอ้แม่
แม่
พี่ดอกโลกขอก่อน
หรือว่าพี่จะ
น้องใหม่เอามาค่ะ
ลูกสาวใส่ชุดอะไรคะที่ลงรูป
ชุดไหนคะ
ชุดรูปหัวใจ
ทั้งหมดเลยอะค่ะ
อ่า
หัวใจ
มันมีหลายชุดเลย
มีหลายชุด
ลูก
คือหลายคนบอกว่าแบบปรับแบบใหม่จริงๆรู้สึก
อ่า
เออ
ไงบ้างคะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยตั้งใจถ่ายรูปเล่น
เล่นหรอไม่ได้เป็นโปรเจกต์อะไรหรอ
อันไหนนะพี่แจ็คหนูก็จำไม่ได้
แอนหนูแอนเยอะๆอ่ะ
อ่า
อันที่มีเว้าตรงท้องหนูน่ะ
อ๋อถ่ายรูปเล่นค่ะ
อ่า
ฮะ
นั่นถ่ายรูปเล่นเหรอลูก
เป็นแบบเป็นโปรเจกต์กับพี่สไตลิสต์แล้วก็พี่ช่างภาพที่แบบว่าแบบรู้จักกันแล้วก็ชื่นชอบผลงานเลยก็เลยนัดกันแบบถ่ายรูปค่ะ
หนูไม่เคยทำให้ภาพเสียเลยใช่ไหมคะ
ไม่ดูกล้องเออ
ก็อยากทำอะไรแปลกๆแฟนคลับจะได้เห็นใหม่ในหลายๆแบบมิติ
อ่า
ในหลายๆแบบค่ะจะได้ไม่เบื่อใหม่กันเร็วๆไง
เมื่อกี้พี่เต๋อชมว่าใหม่เอาอยู่ทุกชุดเลย
ใช
ไม่ว่าชุดไหนก็แบบใหม่เอาได้หมดมาอยู่เอา
่
พี่หนุ่มบังคับพี่เต๋อหรือเปล่า
อยู่หมด
ไม่ใช่
พี่แจ็คแน่เลย
เชียร์ support
ไม่มีใครบังคับ
ค่ะ
ไม่ไหวครับพี่เต๋อเขาบอกอย่างนี้เลยว่าใหม่เอาอยู่ทุกชุดจริง
ขอบคุณพี่เต๋อมากค่ะเอาใจไปเลยค่ะให้
โอ้
วันนี้เอาใจมาด้วย
เอาหัวใจไหมพี่เต๋อ
ให้พี่เต๋อเลย
เขาบอกว่าปกติเวลาเราลงรูปเนี่ยต้องมีการส่งให้เขาดูก่อน
เออ
ใครนะพี่เต๋อบ
พี่เต๋อบ
พี่เต๋อบอกเมื่อ
อกเหรอคะ
อก
กี้
พูดความจริงหมดแล้วค่ะ
มันจริงใช่ไหม
ก็ไม่ทุกรูปนะ
อ่า
แสดงว่ามีรูปที่เล็ดลอดเหรอ
ใช่บางรูปก็ไม่ถามดีกว่า
โอ้ ลง
เหตุผลล่ะคะที่ไม่ถึงแบบต้องส่งให้เขาดูก่อน
เออ เรากลัวเขาเหรอ
คือบางทีไม่เลยค่ะแบบบางทีใหม่ไม่ได้ส่งให้พี่เต๋อคนเดียวใหม่ส่งให้เพื่อนใหม่ด้วย
อ่า
อ๋อ
ใช่เพราะเหมือนแบบเราไม่รู้ว่ามันดีหรือยัง มันดีพอไหมหรือว่าอันที่สองดีกว่าหรืออันที่สามดีกว่าหมายว่าใครหลายๆคนอาจจะเป็นเหมือนใหม่เหมือนกัน
อ่า เช็คหลายๆคน
และ
พี่ๆค่ะ
สุดท้ายเราตัดสินใจเอาเลือกรูปไหน
ก็แล้วแต่เลยค่ะก็บางทีเพื่อนก็ชอบรูปหนึ่งพี่เต๋อชอบรูป
อ่า
เลือกรูปหนึ่ง
สองดาวิชอบรูปสามอะไรเงี้ย
อ่าแล้วลงรูปไหนคะ
แล้วเราใช้
สไลด์ไปเลย
เอาเหรอ
ลงหมด
ก็ไลด์ไปเลย
แต่วันนี้พี่เต๋อหล่อมากเลยน้องใหม่
ใช่
เป็นไงแบบคอมเมนต์ชมนางบ้างไหมนางเป็นโอป้านะ support
support พี่เต๋อเต็มที่ค่ะก็ ไปดูพี่เต๋อลองชุดมาด้วยค่ะก็ไปดูเห็นเขาชอบชุดนี้ก็ดีใจที่
อ่า
นัด
แล้วเขาใส่แล้วเขาดูมั่นใจ
กันมาหรือเปล่านัดกันมาหรือเปล่า
ไม่ได้นัดเลยค่ะหมายถึงว่าแต่ใหม่รู้พี่เต๋อใส่อะไรเพราะว่าแบบ ไปช่วยดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นางหล่อขึ้นไหมคะในสายตาของดาวิ
ต้องถามทุกคนค่ะว่าตั้งแต่คบดาวิเขาหล่อขึ้นไหม
บ้าบอ
แต่ถ้าไม่หล่อขึ้นนี่คือ ดาวิกลับก่อนนะคะ
หล่อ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 
เขาหลอกคือ
ได้แล้วไม่หนูว่าทุกคนต้องถามพี่ที่เรียนมาด้วยกันเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง
โอ้ ไม่
แต่วันนี้ผู้จัดการหนูสวยมากนะคะ
ไม่ทำยังไงให้พี่เต๋อ ไม่ทำยังไงพี่เต๋อเขาหล่อขึ้นขนาดนี้คะ
ดูแลยังไงบ้าง
ดูแลเขายังไง
ดูแลกันยังไงไหน
ก็ดูแลอ่ะอย่างวันนี้อะไรเงี้ยก็เป็นเหมือนเราก็ช่วยดูในเรื่องเสื้อผ้าออกความคิดเห็นบ้างอะไรเงี้ยค่ะใช่เหมือนชุดนี้ใหม่ใส่ใหม่ก็ถามพี่ว่าใหม่ใส่ชุดนี้นะแบบโอเคไหมอะไรเงี้ยก็มีถามกัน
แล้วเขาเชื่อฟังเราดีไหม
เชื่อดีมากค่ะ
เออ ดูจบ
คิดว่าการมีแฟนสวยช่วยให้เราหล่อขึ้นไหมคะ
หนูสวยเหรอคะ
หน้าตก
หนูอะเอา
ผู้จัดการบอกหน้าตก
คนแรกดีอยู่แล้วเกิน
พี่เอาเรื่องผลงานหนูบ้างปีนี้หนูจะมีหนังมีอะไรแบบ
เอาคนเออ เออ
ดา
ปัง
ใช่
วิมีละครกับน้องไบร์ทนะคะ
เออ
อ่าในเรื่องหนึ่ง
มีคือนับดาวฝากแฟนๆด้วยนะคะแล้ว
อ่า
ถึงไหนแล้วล่ะ
ก็มี
ถ่าย
ลูก
จ๋า
ทำไปถึงไหนแล้วใหม่ลูก
ใกล้ครึ่งทางแล้วค่ะอีกนิดนึงค่ะ
คุณทาง
อืม
ใช่เมื่อคืนนี้ก็ไปถ่ายกับกรุงเทพประมาณตี 1ค่ะใช่ก็เป็นกำลังใจให้นักแสดงทุกคนด้วยนะคะ
ๆหนังล่ะ
หนังละลูกหนัง
เนี่ย
หนัง
ดาวิมีโปรเจกต์ มีละครอีกหนึ่งเรื่องค่ะแล้วก็จะมี บอกได้ไหมพี่ก้าว
ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
อยากบอก
รอลุ้นต้องรอลุ้น
ได้เลย
ค่ะก็จะเป็นคล้ายๆหนังอะค่ะแต่ on ในอีกแพลตฟอร์มหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อ่าอุ้ย
ก็น่าจะรู้แหละ
หนูจะไปเมืองนอกบ้างไหมคะลูก
หนูจะไปเมืองนอกบ้างไหม
มีแผนจะไปปลายปีค่ะถ้าทุกอย่างโอเคนะคะ
เป็นแบบงานอะไรรูปแบบไหน
ไปเวอร์ชันไหนลูก
แฟชั่นค่ะ
อ๋อ
อ่าไปเดิน
แม่
อ่า อ่ะเดินแล้วแหละ
อ่ะสวยไหมล่ะ
ไปยังไงก็ได้ขอให้ได้ไป
เออ
วันนี้ยินดีกับหนูด้วยนะคะ
ยินดา
ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะคะดีใจที่ได้เจอ
อ่า
ดอกไม้ดอกเดียวของพี่เต๋อไหม
ทุกคน
ได้ค่ะอันนี้คือเอามาให้พี่เต๋อเหรอคะดวงใจ
อ่ะ
ให้พี่ด้วย
โอ้
อ่า
หัวใจสีทองไปอีก
ปล่อยนางไปแล้วค่ะจบค่ะ
อ่าถ่ายรูปกันค่ะ
ถ่ายรูปค่ะ
พี่ๆนักข่าวจะรีบกลับบ้านค่ะทุกคน
ทำไมมือถือนี้จ้ามือถือ